ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น ไปรับชมกันเลยครับ สิบ คอนโด ราคาไม่เกิน หนึ่งจุดสอง ล้าน ไปรับชมกันได้เลยครับ สิบ ทริคแต่งคอนโดเล็กให้ดูกว้าง น่าอยู่เหมือนบ้าน หนึ่ง ตกแต่งผนังสีขาว หากกำลังอยู่ในขั้นตอนตกแต่ง แนะนำให้เลือกใช้สีขาวตกแต่งผนังหรืออย่างน้อยๆก็เลือกทาสีเฉดอ่อน เพราะจะทำให้คอนโดดูกว้างขวางขึ้นกว่าความเป็นจริง สอง เก็บของบนผนัง พื้นที่บนผนังเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่คุณจะเก็บของจุกจิกหรือของใช้บางอย่างไว้บนนั้นได้ โดยอาจจะติดตั้งตู้เก็บของขนาดเล็ก เพื่อเก็บพวงกุญแจหรือสำหรับวางหนังสือก็ดี สาม เฟอร์นิเจอร์หลากฟังก์ชันดีกว่า เฟอร์นิเจอร์ที่ตอบโจทย์พื้นที่แคบได้ดีสุดๆก็คงไม่พ้นเฟอร์นิเจอร์หลากฟังก์ชัน ซื้อมาชิ้นเดียวใช้งานได้ครอบคลุมหลายอย่างเช่น โต๊ะรับแขกมีชั้นวางของหรือลิ้นชัก เดย์เบดที่มีลิ้นชักอยู่ด้านล่าง โซฟาเบดที่นั่งและกางนอนได้ในตัว หรือเตียงพับได้เป็นต้นครับ สี่ เพิ่มแสงสว่างด้วยไฟดาวไลท์ การตกแต่งโคมไฟภายในคอนโดขนาดเล็ก ต้องออกไอเดียสร้างสรรค์กันหน่อย เพราะเราคงไม่สะดวกจะใช้โคมไฟตั้งพื้นเพิ่มแสงสว่างคอนโด ดังนั้นนะครับ คงดีกว่าถ้าจะติดตั้งดาวไลท์หรือใช้โคมไฟแบบคลิปหนีบไว้ในพื้นที่เช่นหัวเตียงแทนโคมไฟแบบตั้งพื้น ห้า เก็บของไว้ใต้เตียง เตียงบางเตียงนะครับ จะแถมลิ้นชักเก็บของด้านล่างมาด้วย ซึ่งก็เข้าทางคอนโดพื้นที่แคบพอสมควรครับ แต่หากเตียงของคุณไม่มีออปชันแบบนี้ ก็ทำเองได้เลยครับ จะลอง ดี ไอ วาย ลิ้นชักใต้เตียงเอง หรือจะแค่จัดเก็บของที่ไม่ค่อยได้ใช้บางส่วนลงตะกร้า หรือกล่อง แล้วเก็บซ่อนไว้ใต้เตียงก็ง่ายๆเลยครับคุณผู้ชม หก เสริมลิ้นชักให้ตู้เก็บของ เราสามารถขยายพื้นที่จัดเก็บของให้ตู้เก็บของทุกชนิดได้ไม่ยากเลย เพียงแค่ติดตั้งช่องเก็บของสำเร็จรูปหรือจะ ดี ไอ วาย ชั้นวางของจากวัสดุเหลือใช้ อย่างกล่องขนม ขวดพลาสติก หรือแม้แต่ท่อ พี วี ซี ด้วยตัวเอง เจ็ด จัดเฟอร์นิเจอร์เข้ามุม มุมในคอนโดมักจะถูกมองข้ามไปอย่างน่าเสียดาย ทั้งที่จริงแล้วพื้นที่ในส่วนนี้ เราสามารถตกแต่งให้เป็นมุมเล็กๆ แสนชิลได้เลย โดยอาจจะหาโต๊ะญี่ปุ่น ขนาดพอเหมาะมาวางเข้ามุม แล้วจัดเบาะนั่งเข้าไปสัก สองถึงสาม เบาะ ส่วนผนังตรงจุดนั้นก็ติดตั้งชั้นวางหนังสือขนาดเล็ก คราวนี้ก็มีมุมนั่งเล่นเก๋ๆอยู่ในคอนโดแล้วครับ แปด ใช้แม่เหล็กช่วยเก็บของ ถ้าเคาน์เตอร์เล็กไม่สามารถวางของใช้ที่จำเป็นได้ทั้งหมด เช่นมีดทำครัว ลองเปลี่ยนมาใช้แม่เหล็กไว้ดูดมีดติดกับผนังแทนก็ช่วยประหยัดพื้นที่ใช้สอยได้อีกทางครับ เก้า เก้าอี้นั่งแอบเก็บของได้ กล่องเก็บของที่ดีไซน์ให้เป็นเก้าอี้สำหรับนั่งได้ด้วยตัวเอง ก็น่าจะเหมาะกับคอนโดขนาดเล็กเหมือนกัน แต่ทั้งนั่งเล่นสวยๆแล้วยังเก็บของได้แบบมิดชิดอย่างนี้ พลาดไปก็น่าเสียดายเลยครับ สิบ โต๊ะทำงานแผงลอย ถ้าเชี่ยวชาญเรื่องช่างอยู่บ้าง ลองติดตั้งแผ่นไม้กับผนังให้สามารถกางออกมาใช้งานได้ และเมื่อใช้งานเสร็จแล้วก็พับเก็บเข้าผนังอย่างเดิม และหาเก้าอี้ตัวเล็กๆมาใช้คู่กันสักตัว นับว่าเป็นการเพิ่มพื้นที่ใช้สอย ที่ใช้ประโยชน์ได้ไม่เกะกะมากนัก